พี่น้องครับสวัสดีนะครับพี่น้องอีกคลิปหนึ่งนะครับพี่น้องเนาะนะครับผมคลิปนี้นะครับผมก็ ส่งท้ายนะครับพี่น้องนะครับคลิปส่งท้ายนะครับพ่อพันธุ์นะครับพี่น้องนะครับ บรรยากาศนะครับ บรรยากาศช่วง สายๆนะครับพี่น้องนะครับช่วงเพิ่นเอา พ่อพันธุ์นะครับเข้าคอกนะครับพี่น้องนะครับผม ถ่ายให้พี่ให้น้องเบิ่งก่อนนะครับคลิปส่งท้ายนะครับพ่อพันธุ์นะครับพี่น้อง สำหรับตัวนี้นะครับพี่น้องนะครับ SJ นะครับ SJ 581นะครับเจ้าพริกแดงนะครับพี่น้อง นะครับพี่น้องหลายๆท่านคงสิรู้จักกันดีนะครับสำหรับเจ้าพริกแดงตัวนี้นะครับพี่น้อง นะครับจุดเด่นเลยนี่ผมเห็นนี่คือตะหนอกตรงนะครับตะหนอกใหญ่ตะหนอกตรงนะครับงัวตัวนี้หลังตรงดีนะครับพี่น้อง การจ่ายลูกตอนนี้นะครับผมเห็นพี่น้องเกษตรกรส่งรูปมาให้เบิ่งรู้สึกว่าสีนะครับเรื่องสีค่อนข้างสีโดดเด่นพอสมควรนะครับเจ้า พริกแดงนะครับพี่น้อง นี่นะครับพี่น้องครับอีกตัวหนึ่งนะครับพี่น้องนะครับตัวนี้เป็น เจ้าซุปเปอร์แคมป์นะครับพี่น้อง เจ้าซุปเปอร์แคมป์ พ่อพันธุ์ดาวรุ่งอีกตัวนะครับพี่น้อง ซุปเปอร์แคมป์นะครับพี่น้องนะครับผม RH นะครับ454นะครับซุปเปอร์แคมป์นะครับตัวนี้ดีกรีแชมป์อเมริกานะครับพี่น้อง ดีกรีแชมป์จากอเมริกานะครับพี่น้องเบิ้งนะครับ อันนี้เพิ่นเอาเขามาขวากแล้วนะครับผมก็เลยมาเก็บบรรยากาศส่งท้ายนะครับพี่น้องนะครับผม นี่นะครับพ่อพันธุ์ดาวรุ่งอีกตัวหนึ่งนะครับพี่น้องน่าจับตามองนะครับตัวนี้นะครับตระกูลของเพิ่นนี่รู้สึกว่าเป็นอันดับต้นๆของโลกนะครับพี่น้องนะเจ้าซุปเปอร์แชมป์นะครับได้แชมป์มาจากอเมริกาตอนนี้ยังไม่ถึง2ปี ครับพี่น้องตอนนี้ยังไม่ถึง2ปีนะครับยังไม่ทันได้2ปีเต็มนะครับแต่ว่ารีดน้ำเชื้อแล้วนะครับพี่น้อง รีดน้ำเชื้อแล้วเริ่มผสมแล้วนะครับสายเลือดดีมากขึ้นกันนะครับอีกตัวหนึ่งนะครับพี่น้องสำหรับพ่อพันธุ์ดาวรุ่งตัวนี้ก็ ถือว่าน่าจับตามองนะครับหนาดีครับพี่น้องหนาดีเหลี่ยมโตดีพอสมควรนะครับยังเป็นงัวหนุ่มน้อยอยู่นะครับพี่น้องอ่ะครับผมชมบรรยากาศโดยรวมนะครับพี่น้องบรรยากาศโดยรวมนะครับตอนนี้ก็ ทางผู้ดูแลนะครับเพิ่นก็เริ่มทยอยนะครับเอาพ่อพันธุ์เข้ามาเก็บนะครับพี่น้อง หลังจากตากแดดไว้นะครับในช่วงเช้านะครับพี่น้อง ครับตอนนี้ก็ ถ่ายฝากพี่ฝากน้องนะครับเป็นคลิปส่งท้ายนะครับส่งท้ายของ พ่อพันธุ์นะครับพี่น้องนะครับผม บรรยากาศโดยรวมนะครับพี่น้องเด้อนะครับ บรรยากาศโดยรวมครับเบิ่งเอาครับหลายๆพอตอนนี้ก็เริ่มทยอยเข้าล็อกกันแล้วนะครับพี่น้องผมอาจจะ ถ่ายฝากพี่ฝากน้องบ่หมดนะครับพี่น้องนะครับพ่อพันธุ์อยู่นี่หลายครับนะครับพี่น้องเอา เป็นบางตัวกันแล้วกันเนาะพี่น้องเนาะนะครับผมก็บ่อยากรบกวนเวลาทางทีมงานเพิ่นนะครับได้จัดเก็บพ่อพันธุ์ช่วงสายๆนะครับพี่น้องแดดก็เริ่มร้อนกันแล้วนะครับพี่น้องเนาะ นะครับผมก็เอาแต่ถ่ายฝากพี่ฝากน้องแต่ บางพอกันแล้วกันนะครับสำหรับพอใดที่บ่ได้ถ่ายฝากพี่ฝากน้องก็ต้องขออภัยพี่น้องนำนะครับพี่น้องเนาะ นะครับผม นะครับผมอันนี้ก็สิเป็นบรรยากาศนะครับช่วง สายๆแล้วนะครับพี่น้องนะเบิ่งพ่อพันธุ์นะครับหลายๆพอนะครับพี่น้อง ครับทางนี้ย้อนแสงจักหน่อยนะครับพี่น้องนะครับ พ่อพันธุ์หลายๆพอตอนนี้ก็เริ่มทยอยเข้ามาแล้วนะครับพี่น้องเริ่มทยอยเอาเข้ามาเก็บแล้วนะครับพี่น้อง นะครับหลายครับพี่น้องไทยเมื่อเมื่อครับนะครับผมเอาเฉพาะบางพอกันแล้วกันนะครับอ่ะนี่อีกพอหนึ่งนะครับพี่น้อง อีกพอหนึ่งนะครับพอพันธุ์ชื่อดังอีกพอหนึ่งนะครับผมพี่น้องหลายท่านคงสิรู้จักกันดีนะครับสำหรับพอนี้นะครับ นะครับเจ้ากาเลตนะครับพี่น้อง เจ้ากาเลตนะครับ KF68 นะครับ เบิ่งนะครับเด้อนะครับเจ้ากาเลต KF68 นะครับพอพันธุ์ ตัวฮอตอีกตัวหนึ่งนะครับของทางวิลัยฟาร์มเพิ่นนะครับผมตอนนี้ก็รู้สึกว่า จ่ายลูกออกมาก็ค่อนข้างสิหลายแล้วนะครับพี่น้องนะครับพี่น้องเกษตรกรหลายๆท่านก็ อาจจะได้เห็นแต่ในรูปนะครับอาจจะบ่ทันได้เห็น ตัวจริงเพิ่นนะครับพี่น้องมาเห็นตัวจริงก็คือใหญ่คักนะครับตัวเจ้า KF นี่สูง170บวกนิดๆนะครับพี่น้องนะครับ สีดีโครงสร้างถือว่าดีนะครับพี่น้องตอนนี้การจ่ายลูกออกมาก็ เริ่มหลายนะครับพี่น้องนะครับพี่น้องหลายๆท่านก็คงสิรู้จักกันดีนะครับสำหรับเจ้า KF นะครับ KF68 นะครับพี่น้องนะกาลิตนะครับตัวนี้นะครับพี่น้องเบิ่งนะครับ ลำต้นลำโตนะครับยาวตะหนอกตั้งตรงนะครับหลัง ยาวดีนะครับพี่น้องนะตัวนี้นะครับเป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับพี่น้องเนาะนะครับผมส่วนพอนี้นะครับส่วนพอนี้ก็จะเป็นเจ้าไมเคิลนะครับ HK409 นะครับพี่น้องนะครับเอาพอดีเป็นเอางัวเข้ามาพอดีนะครับพี่น้องนะครับ